สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบสอนอคณิตศาสตร์ปี สองห้าหกห้า เพื่อสอบคัดเลือกเข้าค่ายที่หนึ่งนะครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบข้อที่ ยี่สิบ นะครับ โจทย์วันนี้เป็น เป็นโจทย์รหัสลับนะครับผม นายหิน ครับ ได้ขุดพบหีบสมบัติใบหนึ่ง ซึ่งถูกล็อกด้วยรหัส และเขายังพบกระดาษแผ่นหนึ่ง ที่บอกใบ้ถึงรหัสปลดล็อก ถามว่าหีบใบนี้มีข้อความดังนี้เนี่ยนะครับ พวกนี้ จงหารหัสปลดล็อกของหีบสมบัติใบนี้นะครับ โจทย์ให้ข้อมูลว่ารหัสเนี่ยจะเป็นเลขโดดห้าตัวเรียงจากน้อยไปมากนะครับ ซึ่งอาจมีเลขซ้ำได้นะ ฐานนิยมของเลขโดดห้าตัวนี้มีเพียงค่าเดียวเท่านั้นนะครับ และค่าเฉลี่ยของเลขห้าตัวนี้มีค่าเท่ากับมัธยฐาน แต่มีค่าน้อยกว่าฐานนิยมครับ โดยที่ค่าต่ำสุดของเลขห้าตัวนี้เป็นจำนวนเฉพาะคี่นะครับผม โอเค สำหรับใครที่อยากทำก่อนลองกด pause นะครับ แล้วลองทำดูนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเริ่มเฉลยกันเลยนะครับ เลขโดดห้าตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งเป็นตั้งเป็นบล็อกไว้ก่อนปึ๊บนี่ห้าบล็อกห้าตำแหน่ง ชื่อ วางไว้ห้าตำแหน่งนะครับ จริงๆวิธีทำโจทย์ข้อนี้คือ มีการลองผิดลองถูก แล้วก็เอ้ยอาจจะเรื่องใช้ใช้เรื่องอสมการเข้ามาช่วยก็ได้นะครับ ขึ้นกับว่าจะคิดยังไงเนาะไม่ได้ซีเรียสมากนะครับ ก็ผมเขียนเป็นตัวแปรก่อนแล้วกันนะครับ จะได้เห็นภาพมากขึ้นนะครับ โจทย์บอกว่าเป็นเลขโดดห้าตัวเรียงจากน้อยไปมากเนาะ ก็คืออย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัวนะครับ โจทย์บอกว่า โจทย์บอกว่าฐานนิยมของเลขโดดห้าตัวนี้มีเพียงค่าเดียวนะครับ คำว่าห้าค่าเดียวเนี่ยก็เดี๋ยวเราจะมาใช้วิธีวิเคราะห์ต่อเนาะนะครับ เรา จากจากสองข้อมูลเนี้ยสองข้อมูลตรงนี้นะครับ เรายังบอกไม่ได้เลยว่าเอ้ยมันจะเป็นเลขอะไรได้นะครับ โจทย์บอกว่าค่าเฉลี่ยของเลขห้าตัวนี้มีค่าเท่ากับมัธยฐานนะครับ ก็คือผลรวมของเนี้ยเราคูณเราเราหารด้วยห้านะครับ ซึ่งก็คือค่าเฉลี่ยเนี่ยมีค่าเท่ามัธยฐานก็คือค่าตรงกลางพอดีนะครับ แต่มีค่าน้อยกว่าฐานนิยมนะครับ ก็แสดงว่าเอ้ไอ้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ย หรือมัธยฐานเนี่ย มีค่าน้อยกว่าฐานนิยม ซึ่งก็คือควรจะเป็นตรงนี้เนาะนะครับ แสดงว่าไอ้ฐานนิยมเนี่ยมันควรจะเป็นอยู่ข้างหลังแล้ว แล้วก็ด้วยความที่มันบอกว่าน้อยกว่า ไม่ใช่น้อยกว่าหรือเท่ากับ แสดงว่าค่าสองตัวเนี้เท่ากัน แต่ว่าค่าทั้งสามตัวนี้ไม่เท่ากันนะครับ ทันไหมเอ่ย ก็ถ้าสมมติเขียนเป็นตัวแปรนะครับ ก็จะเป็นสมมติว่าเลขโดดแต่ตัวเป็น A B C D E นะครับ ก็แสดงว่าจากข้อมูล สมมุติว่านี่เป็นข้อมูลที่หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ จากข้อมูลสาม จากข้อมูลสามเนี่ยเราสรุปสรุปได้ว่า จากสาม A บวก B บวก C บวก D บวก E นะครับ คือค่าเฉลี่ยหารด้วยห้านะครับ จะมีค่าเท่ากับ C พอดีนะครับ ซึ่งซึ่งตัว C เนี่ยก็จะมีค่าน้อยกว่า ฐานนิยมนะครับ ซึ่งฐานนิยมก็คือควรจะเป็น D และก็ E นะครับ จากที่บอกว่ามีค่าน้อยกว่าฐานนิยมแสดงว่าไอ้ฐานนิยมเนี่ยมันควรจะเป็นทั้ง D และ E นะครับ ไม่ควรเป็นทั้ง C D E เพราะฉะนั้นเราจึงสรุปได้อีกว่า จึงสรุปได้อีกว่า อันนี้เป็นน้อยกว่า D และ E เนาะ นี้จึงสรุปได้ว่า A บวก B บวก C บวก D บวก E หารด้วยห้าจะมีค่าเท่ากับ C นะครับ และมีค่าน้อยกว่า D และ E จึงได้ว่าจึงสรุปได้อีกว่าอันนี้สรุปได้อันแรกนะครับ สรุปแรกที่สองก็คือค่า D กับ E จะเท่ากันนะครับ และก็ไม่เท่ากับ C นะครับ เพราะ C มันมีค่าน้อยกว่า D และ E แน่ๆนะครับ เราจึงสามารถเขียนแก้ใหม่ได้เป็น ค่าตัว E เนี่ยเปลี่ยนเป็น D ได้เลยครับ อ่า ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยเราจึงได้สมการอีกว่า A บวก B บวก C D บวกกับ E เราเปลี่ยน E เป็น D แล้วก็จะเป็นบวก สอง ดี นั่นเองนะครับ ผมคูณห้าขึ้นไปเนาะ ครับ ก็จะกลายมีค่าเท่ากับ ห้า C นะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ ทีนี้ทีนี้ ข้อสี่ให้ข้อมูลว่าค่าต่ำสุดของเลขห้าตัวนี้เป็นจำนวนเฉพาะคี่นะครับ จากสี่ ค่าต่ำสุดก็คือ A จึงได้ว่า A จะมีค่าเท่ากับ สาม ห้า หรือ เจ็ด ค่าใดค่าหนึ่งนะครับ เราจะเริ่ม แยกกรณีกันแล้วนะครับ กรณีแรกนะครับ กรณีที่ A มีค่าเท่ากับสามนะครับเราจะมาค่อยๆคิดแยกกรณีกันนะครับ ถ้า A เท่ากับสามนะครับ มันสามารถเรียงอย่างไรได้บ้างนะครับ ก็สามารถเรียงได้เป็น ถ้า A เป็นสามเนาะชึบ ก็ตัวถัดไปก็จะเป็น B นะครับ C แล้วก็ D D เนาะนะครับ เราสามารถเขียนเป็นอสมการได้ว่า A บวก B บวก C บวก สอง ดี เนี่ย ครับ ต้องมีค่าระหว่างเท่าไหร่ดี เราใช้หลักการคิดว่ามันเรียงจากมากไปน้อยเนาะไอ้จากน้อยไปมากนะครับ โดยที่โดยที่ มีค่าเรียงจากน้อยไปมากเนี่ย A A เนี่ยน้อยสุดแล้วก็ D มากสุดนะครับ โดยที่มีตัวซ้ำแค่สองตัวเองก็คือ D กับ D เป็นฐานนิยมนะครับสองตัวนี้มันไม่ควรเป็นฐานนิยมแหละนะครับ เราจึงได้ว่า เราจึงได้ว่า a บวก b บวก c บวก สอง ดี เนี่ยนะครับเมื่อ a เป็นสามนะครับ ค่าต่ำสุดที่เป็นไปได้ของ b บวก c บวก สอง ดี เนี่ยก็จะกลายเป็น กลายเป็นเขียนแบบทดนะครับ ค่าต่ำสุดของ b นะครับก็จะเป็น a คือสามเนาะ b ที่เป็นไปได้ที่น้อยสุด นะครับก็คือสี่นะครับ c ที่เป็นไปได้ที่น้อยสุดนะครับ ก็คือห้านะครับ และ สอง ดี ที่เป็นไปได้ที่ น้อยสุดก็คือ หกนะครับก็คือสองคูณหก อ่าอันนี้ค่า ค่าต่ำสุดที่เป็นไปได้เนาะนะครับ และค่าสูงสุดนะครับ ที่เป็นไปได้เนาะนะครับนะครับก็คือคิดจากบนลงล่างนะครับ ก็คือ ตรงนี้ก็จะเป็นอันนี้เป็นหกกับหกเนาะค่าสูงสุดที่เป็นไปได้ก็คือจะเป็นเก้า เก้านะครับ แล้วก็ c เนี่ยมันไม่เท่ากับ b เนาะค่าสูงสุดที่เป็นไปได้ก็คือจะตรงนี้ก็จะเป็นแปดนะครับ ส่วน b ค่าต่ำเอ่อค่าสูงสุดที่เป็นไปได้ก็จะเป็นเจ็ดนะครับ อ่าก็จะกลายเป็น ค่าสูงสุดของ a บวก b บวก c บวก สอง ดี เนี่ยก็จะเป็นสามบวกเจ็ด บวกแปด บวกเก้าบวกกันสองตัวนะครับ ก็จะกลายเป็น ฝั่งซ้ายเนี่ยค่ามากสุดก็จะเป็นสามบวกเจ็ดบวกแปดเป็นสิบแปดนะครับบวกกับสิบแปดก็จะเป็นสามสิบหก ตรงนี้ a บวก b บวก c บวก สอง ดี เนี่ยก็จะยุบรวมกันกลายเป็น ห้า c นะครับ มีค่ามากกว่า จากตรงนี้เนาะจากตรงนี้ a บวก b บวก c บวก สอง ดี เท่ากับ ห้า c นะครับ แล้วก็สามบวกสี่บวกห้าได้เป็นสิบสองนะครับบวกกับสิบสองก็จะเป็นยี่สิบสี่นะครับ เพราะฉะนั้น c นะครับหารห้าต่อสมการก็จะกลายเป็น เจ็ดจุดสอง นะครับ มากกว่า c นะครับ แล้วก็มากกว่า สี่จุดแปด นะครับ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น c ที่เป็นไปได้ c ที่เป็นไปได้ ที่เป็นจำนวน เต็มบวก คือ ระหว่าง สี่จุดแปด ถึง เจ็ดจุดสอง เนี่ยก็จะมี c ที่เป็นไปได้เนี่ยก็คือจะมีห้า หกแล้วก็เจ็ดเนาะ นะครับ กรณีที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ห้า คือ c มีค่าเท่ากับห้านะครับ เมื่อ c เท่ากับห้านะครับ เมื่อ c เท่ากับห้า สังเกตสมการ a บวก b บวก c บวก สอง ดี เท่ากับ ห้า ซี นะครับ แทน a เป็นสามไปนะครับ แทน c เป็นห้านะครับ ก็จะเป็นยี่สิบห้า แทน c เป็นห้า ก็จะกลายเป็น b บวก สอง ดี นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบห้า ลบแปด เท่ากับสิบเจ็ดนะครับ ทีนี้เนื่องจากเนื่องจาก c เนี่ยเป็นห้านะครับ แสดงว่า b ได้เป็นเจ็ดกรณีเดียวนะครับ จาก จาก ที่ c เป็นห้า เห็นว่าจะเรียงกันเนี่ยระหว่างสามกับห้าเนี่ยนะครับ สิ่งที่เป็นไปได้ของค่า b ก็คือมีค่าได้เป็นแค่ ตัวสี่ตัวเดียวนะครับ b มีค่าได้แค่สี่ตัวเดียวนะครับ จะได้ b เท่ากับสี่ นะครับ เพราะฉะนั้น สอง ดี เท่ากับสิบเจ็ด ลบสี่นะครับ มีเท่ากับสิบสามซึ่งเป็น จำนวนคี่นะครับดังนั้น d ที่ได้เนี่ยก็จะไม่ใช่จำนวนเต็มบวกแล้วนะครับก็จะไม่สอดคล้องนะครับ โอเค ดังนั้นกรณี หนึ่งจุดหนึ่ง ตรงนี้ก็จะใช้ไม่ได้นะครับ ถึงกรณี หนึ่งจุดสอง ครับ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสอง เมื่อ c เท่ากับหก เมื่อ c เท่ากับหกจะกลายเป็น a บวก b บวก c บวก สอง ดี มีค่าเท่ากับ ห้า ซี นะครับจากตรงนี้ตรงนี้ก็จะแทนค่าไปเนี่ยเป็นสามนะครับ ส่วน c เนี่ยเป็นหก เลขหกเนาะ นี่เป็นหกส่วนนี้ก็จะเป็นสามสิบนะครับ จะกลายเป็น b บวก สอง ดี จะเท่ากับสามสิบลบเก้าเท่ากับยี่สิบเอ็ดนะครับ เมื่อ c เท่ากับหก จะกลายเป็น เมื่อ c เท่ากับหกเนาะ ถ้า c เป็นหกเนี่ย จะกลายเป็น b ที่เป็นไปได้ b ที่เป็นไปได้ก็จะมีค่า b เท่ากับ สี่ ห้านะครับ สมมุติว่ากรณี c b เป็นสี่เนี่ยนะครับอันนี้เขียนแบบพูดแบบทดๆแล้วเนาะเราไม่ได้แสดงวิธีทำแบบละเอียดแล้วนะครับถ้า b เป็นสี่เนี่ยนะครับก็จะกลายเป็นว่า เมื่อย้าย b ไป นะครับ สอง ดี จะมีค่าเท่ากับยี่สิบเอ็ดลบสี่นะครับ จะกลายเป็น สอง ดี เท่ากับ สิบเจ็ด ก็ไม่สอดคล้องนะครับ แต่ว่าถ้าแทน b เป็น ห้า เนี่ยนะครับ เมื่อแทน b เป็น ห้า ไปปุ๊บ จะกลายเป็น สอง ดี มีค่าเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด ลบ ห้า นะครับ ซึ่งเป็น สิบหก ดังนั้นได้ d เป็น แปด ดังนั้นกรณีที่ b เท่ากับ ห้า จึงเป็นไปได้นะครับ เขียนเขียนละเอียด ถ้ากรณี b เป็น สี่ สี่ บวก สอง ดี เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ตรงนี้จะได้ d เท่ากับ แปดจุดห้า นะครับ ซึ่งเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะต้องเป็นจำนวนเต็มบวก กรณี b เท่ากับ ห้า ห้า บวก สอง ดี เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด นะครับ จะกลายเป็น d เนี่ยมีค่าเท่ากับ แปด นะครับ เพราะฉะนั้นกรณีที่เป็นไปได้เนี่ยก็จะเป็นกรณีที่ a เป็น สาม นะครับ b เป็น ห้า c ก็คือเป็น หก ส่วน d สองตัวก็จะเป็น แปด แปด นั่นเองนะครับ ซึ่งจริงๆข้อนี้สามารถตอบได้แล้วนะครับ ก็คือจะเป็น สาม ห้า หก แปด แปด นะครับผม ความจริงตอบได้แล้วนะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครอยากคิดกรณีต่อไปก็เดี๋ยวเรามาคิดต่อไปด้วยกันว่าเอ้ยมันจะมีตัวไหนที่สอดคล้องกันไหมนะครับ คำตอบคือ สาม ห้า หก แปด แปด นะครับ สมมุติว่าเอออันนี้กรณีที่ c เป็น หก เนาะ แล้วสมมติกรณีที่ c เป็น เจ็ด ล่ะ ถ้า c เป็น เจ็ด ถ้า c เท่ากับ เจ็ด คือ หนึ่งจุดสาม c เท่ากับ เจ็ด ครับ แทนค่าไปเนาะก็จะกลายเป็น a เป็น สาม บวก b ก็คือเป็น เป็นค่าอะไรไม่รู้ แล้วก็บวก c ก็คือเป็น เจ็ด บวก สอง ดี มีค่าเท่ากับ ห้า c ก็คือ c เป็น เจ็ดเนาะก็จะเป็น สามสิบห้า นะครับ จะกลายเป็น b บวก สอง ดี เนี่ย มีค่าเท่ากับ มีค่าเท่ากับ สามสิบห้าลบสิบ ก็จะกลายเป็น ยี่สิบห้า นะครับ ซึ่ง b ที่มีโอกาสเป็นไปได้เนี่ย ก็จะมีค่าอยู่ระหว่าง สามถึงเจ็ด นั่นเองนะครับ เพราะว่าตัวแรก a เป็น สาม เนาะนะครับ ส่วน c เนี่ยเป็น เจ็ด b ที่เป็นได้ก็จะมีค่าระหว่าง สามถึงเจ็ด ดังนั้น b ก็จะมีค่าเท่ากับ b จะมีค่าเท่ากับ สี่ ห้า หก นะครับ เมื่อแทนค่า b เป็น สี่ แล้วนะครับ จะเห็นว่าเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าเมื่อแทนค่า b เป็น สี่ ปุ๊บ แทนค่า b เป็น สี่ สี่ ย้ายข้ามไปลบก็จะกลายเป็น สอง ดี เท่ากับ ยี่สิบห้า นะครับ ดังนั้น สอง ดี เป็น เอ้ย ย้ายไปลบ สอง ดี จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด จะกลายเป็น d เท่ากับ สี่จุดห้า ซึ่งเป็นไปไม่ได้นะครับ แต่ถ้ากรณีที่เอ่อ b เป็น เลขห้านะครับ ในข้างเป็นลบปุ๊บนะครับจะกลายเป็น สอง ดี เท่ากับ ยี่สิบ d ก็จะมีค่าเป็น สิบ ซึ่งไม่ใช่เลขโดดนะครับ คำเลขโดดก็คือควรจะมีค่าตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้านะครับดังนั้นห้าจะเป็นไปได้และหกก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะว่าเมื่อแทน b เป็นเลขคู่นะครับเมื่อแทน b เป็นเลขคู่จะเห็นว่า สอง ดี ก็จะมีค่าเป็นเป็นค่าคี่เสมอนะครับซึ่งเป็นไปเป็นไปไม่ได้ในเรื่องจำนวนเต็มบวกที่เป็นเลขโดดนะครับเพราะฉะนั้นกรณีที่ b เท่าสี่ ห้า หกเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นกรณี c เท่าเจ็ดจึงเป็นไปไม่ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้คิดกรณี a เท่ากับสามแล้วนะครับ โอเค คราวนี้ครับคราวนี้ จะคิดกรณีที่ a นะครับ a เท่ากับห้านะครับ ถ้า a เท่ากับห้าปุ๊บก็จะกลายเป็น ก็จะกลายเป็น ห้า ในกรณีที่สองแล้วนะครับ จะกลายเป็น a เป็นห้า b ยังไม่รู้นะครับ c แล้วก็ สอง ดี เหมือนเดิม จะเห็นว่าเอ่อค่า a บวก b บวก c บวก สอง ดี เนี่ยนะครับจะมีค่าอยู่ระหว่างค่านี้นะครับ มีค่าจะมีค่าน้อยกว่า น้อยสุดที่เป็นไปได้ก็จะเป็นหก เจ็ด แปด แปดนะครับ ค่าสุดก็จะเป็นห้าบวกหกบวกเจ็ดบวกแปด สองตัวก็จะเป็นสิบแปดบวกกับสิบหกก็จะเป็นสามสิบสี่นะครับอันนี้ค่าสองน้อยน้อยสุดที่เป็นไปได้นะครับ ส่วนค่ามากสุดที่เป็นไปได้เนี่ยก็คิดจากข้างบนนะครับก็จะเป็นเก้า เก้า แปด เจ็ดนะครับ บวกกันก็จะเป็นเก้า เก้า สิบแปด ยี่สิบหก สามสิบสาม สามสิบแปดนะครับ ก็จะเป็น ห้า ซี มีค่าระหว่างสามสิบสี่ถึงสามสิบแปด ก็จะกลายเป็นหารห้าตลอดสมการเนาะหารด้วยห้าตลอดสมการก็จะเป็น เจ็ดจุดหก น้อยกว่า c น้อยกว่า หกจุดแปด นะครับเพราะฉะนั้น c ก็จะมีค่าเท่ากับเจ็ดนะครับ ที่เป็นไปได้เนาะ ซึ่งสอดคล้องกับอสมการนี้ ทีนี้ครับ ทีนี้เมื่อเมื่อตัว ตัว c เป็นเจ็ดเนี่ยนะครับก็จะได้กรณีเดียวเท่านั้นนั่นก็คือ ถ้าถ้า c เป็นเจ็ดเนี่ยจะเห็นว่าค่า b เป็นไปได้ตัวเดียวก็คือเป็นหกนะครับ เพราะว่า เพราะว่าเออระหว่างห้ากับเจ็ดมีแค่ค่าเดียวก็คือหกนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นกรณีที่เป็นไปได้เนี่ยก็จะเป็นกรณีที่เป็นห้า หก เจ็ดนะครับ แล้วก็แปด แปดหรือจะเป็นห้า หก เจ็ด แล้วก็เก้า เก้านะครับ จะเห็นว่าค่าเฉลี่ยของเลขทั้งทั้งคู่เนี่ยนะครับ ไม่ได้เท่ากับเจ็ดตามเงื่อนไขข้อที่สามนะครับลองหาเฉลี่ยแล้วจะพบว่าไม่เท่ากันนะลองหาเฉลี่ย โค้ดลำดับแรกก่อนนะครับก็จะเป็นห้าบวกได้สิบเอ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบแปด สิบแปดบวกแปดบวกแปดก็จะเป็นสามสิบสี่หารด้วยห้าก็จะเป็น หกจุดแปดนะครับซึ่งไม่เท่ากับเจ็ดเนาะนะครับ ต่อมาห้า หก เจ็ด เก้า เก้าเนี่ยก็จะเป็นห้าบวกหกได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสิบแปดเป็นสามสิบหก สามสิบหกหารด้วยห้าก็จะเป็น เจ็ดจุดสอง นะครับ ก็จะเห็นว่าไม่สอดคล้องกับ ค่าตรงกลางเหมือนกันนะครับดังนั้นก็กรณีที่ a เท่ากับห้า นะครับก็ไม่สอดคล้องกับเงื่อนไขนะครับ ต่อมาเมื่อกรณี a เท่ากับเจ็ดนะครับ กรณี a เท่ากับเจ็ด กรณีที่สามนะครับ a เท่ากับเจ็ด จะกลายเป็นถ้าจัดเรียงเนี่ยก็จะเป็นเจ็ดนะครับเป็น a เป็นเจ็ด ต่อมาเป็นได้แค่แปดนะครับ และต่อมาเป็นได้แค่เก้านะครับ และต่อมาก็คือเป็นสิบแล้วซึ่งเป็นไปไม่ได้ในเรื่องเลขโดดนะครับเพราะว่ามันเกินเลขโดดแล้วตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้านะครับดังนั้นกรณีที่ m เป็น a เป็นเจ็ดก็เป็นไปไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบก็จะมีได้แค่ชุดคำตอบเดียวเท่านั้นก็คือเป็น รหัสสามห้าหกแปดแปดนะครับ ก็สำหรับ ใครที่มาถึงตรงนี้แล้วก็หวังว่าจะสนุกกับวิธีการแก้ปัญหาของโจทย์ข้อนี้เนาะนะครับก็อันนี้เป็นหนึ่งในวิธีแก้ปัญหาเนาะครับอาจจะมีวิธีที่ดีกว่านี้อีกแต่ว่าอันนี้ผมใช้เรื่องอสมการเข้ามาช่วยก็อาจจะพอช่วยได้บ้างประมาณหนึ่งเพื่อจำกัดตัวเลขในการแทนค่านะครับโอเค ก็สำหรับวันนี้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ